มันเป็นกลิ่นแบบไหนเนี่ย
เออลูกค้าคะ ตัวนี้เปิดไม่ได้นะคะไม่เขาไม่ให้เปิด test ค่ะ
เออขอโทษค่ะ ไม่หอม อุ้ยออกมาเยอะเกิน
ลูกค้าคะทำไมเอาครีมมาป้ายใส่ฉันแบบนี้ล่ะคะ
ก็หนูบีบออกมาแล้วมันเยอะเกินอะค่ะพี่ ทิชชู่ก็ไม่มี
ทำแบบนี้ไม่ถูกนะคะ ลูกค้า มันก็จะไปเปื้อนสินค้าตัวอื่น แล้วใครจะอยากซื้อล่ะคะ
มันเปื้อนพี่ก็เช็ดสิคะ อะไรก็ไม่รู้ เสียลมณ์
ลูกค้าซื้อครบ หนึ่งพันแปดร้อย บาทได้แก้วฟรีค่ะ เลือกเลยค่ะ เหลือสองแบบ
มีสีอะไรมั่งน่ะ
มีแดงกับม่วงค่ะ
เอาลงมาเลือกหน่อย
นี่ค่ะ เหลือสองใบสุดท้าย
อุ้ยเอาสีไหนดีอ่ะ เลือกไม่ถูกเลย แม่ค้าช่วยเลือกหน่อยสีไหนดี น่ารักหมดเลย
ม่วงก็น่ารักดีค่ะคุณพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ให้เพื่อนช่วยเลือกก่อน
เพื่อน
ฮัลโหลเธอ ช่วยเลือกแก้วหน่อยสิ ฉันได้แก้วฟรี เลือกไม่ถูกเลยเนี่ย ฮะ มันก็มีสีม่วงกับสีแดงเดี๋ยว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 ฉันถ่ายรูปส่งให้ดู แม่ค้าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้เพื่อนเลือกช่วยก่อน
ค่ะ
หนึ่งสองสามเออ เห็นยังที่ฉันส่งรูปไปน่ะ
ค่ะคิดตังค์เหรอคะเชิญเลยค่ะ
เธอมันสวยทั้งสองเลยฉันม่วงมันมี glitter นะเธอ ดูมันมีฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง
ของลูกค้าซื้อครบ หนึ่งพันแปดร้อย ได้แก้วฟรี
เออเนี่ยไม่รู้จะเอาสีไหนดี
แต่ว่ามันเหลือสองใบสุดท้าย พี่คนนี้เขายังเลือกไม่ได้เลยค่ะ ว่าจะเอาสีไหน
ถ้าพี่เขาเลือกไม่ได้ก็ยกให้เขาไปเลยค่ะ
อุ๊ยอารมณ์ดีเป็นพิเศษมีอะไรหรือเปล่า
ป้านกขาคือว่าหนูจะขอลางานหนึ่งวันพรุ่งนี้ได้ไหม
จะไปไหนอะ
ไปธุระค่ะ
เออรู้แล้วว่าธุระธุระอะไรก็พูดมาสิ
ธุระสำคัญค่ะ
สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องลาไป
ก็สำคัญถึงขั้นที่ว่าหนูต้องไปอะค่ะ
แล้วถ้าสำคัญขนาดนั้นแล้วจะกลับมาทำงานทันไหม
ทันค่ะ หนูลาแค่วันเดียวค่ะ
ธุระอะไรก็ไม่ยอมบอก เฮ้ยนิว
คะ
พี่หมวยจะหยุดไปไหนแกรู้ปะ
ไปธุระค่ะ
รู้แล้วว่าไปธุระธุระอะไร
ไม่รู้ค่ะ พี่หมวยบอกแค่ว่าจะไปธุระ
เอ้าจะไม่บอกได้ไงอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันตลอด
ไม่รู้หรอกค่ะป้านก นิวไม่ได้ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นขนาดนั้น
อ้าวไอ้นี่ ธุระอะไรของเขาวะ
นี่เธอร้านนี้แหละตัวทดลองเพียบ
มันจะดีเหรอ
ดีสิมามามาอันดับแรกเราต้องทารองพื้นก่อนเร็ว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 เธอเลือกเลือกนี่เธอจะทาอันไหน
เธอทาเถอะวันนี้ฉันยังไม่อยากแต่งหน้าเลย
โอ๊ยอุตส่าห์พามาลองพื้นลองตัวนี้ดีกว่าแป้งอีฟตัวใหม่
มันไม่ลอยไปเหรอเธอ
ลอยที่ไหนมันก็เข้ากับหน้าฉันนี่แหละทาทั้งทีต้องเอาให้เนียน รีบๆเอาสีอะไรดีวันนี้ทาเยอะๆเลยของฟรีคิ้วต้องโก่งนิดนึงเอาอันนี้อันนึงค่ะ
ค่ะ อุ๊ย แต่งหน้าสวยจังเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะยี่สิบบาทใช่ไหมคะไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
ตอนเข้ามาก็ไม่ได้เป็นหน้าแบบนี้นี่
ลูกค้าหาตัวไหนอยู่เหรอคะ
ยังไม่รู้ค่ะ ขอเลือกดูก่อน
วิแนะนำเป็นสบู่ตัวนี้เลยค่ะลูกค้าใช้ดีมากแล้วก็ช่วยเรื่องขี้ไคลด้วยนะ
ขอค่ะ งั้นเอาอันนี้แหละ
เลือกแป้งอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ว่าจะซื้อให้แม่
งั้นเอาตัวนี้เลยค่ะลูกค้าคนเฒ่าคนแก่ชอบใช้แล้วก็กลิ่นหอมด้วย
อ๋อ งั้นเอาอันนี้แหละค่ะ
แป้งพับตัวนี้ใช้ดีค่ะลูกค้าลูกค้ามีโลชั่นใช้หรือยังคะเอาตัวนี้ไปเลยค่ะใช้ดีค่ะลูกค้าอยากได้น้ำหอมไหมกลิ่นนี้มาใหม่หอมมากเลยเอาไปลองดูนะหุยวันนี้ขายได้ตั้งหลายอย่าง หกร้อยยี่สิบเอ็ดบาทจ้า
พี่ หนูลืมบอก หนูมีเงินอยู่ร้อยหนึ่ง
เอาทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะ
สวัสดีค่ะ พัสดุมาส่งเหรอคะ ยอดเท่าไหร่คะ อ๋อ โอเคค่ะ มาส่งได้เลยค่ะ อุ๊ย กระเป๋าใหม่มาถึงแล้ว อุ๊ย สวยมากนี่แหละ พอดีเลย ฉันจะพายไปทำงานวันจันทร์ จะเข้ากับชุดใหม่ ซ่อนไว้ก่อน ซ่อนไว้ก่อน อุ๊ย พี่มิทินใกล้เลิกงานแล้ว
กลับมาแล้วครับ
วันนี้เงินเดือนออกใช่ไหม เอามาเอามาให้หนูเก็บ
นะ
พี่เอาไว้ใช้ห้าสิบบาท หนูเบื่อนั่งมอไซค์แล้วจะเก็บเงินไว้ดาวน์รถเก๋งมาขับ
ห้าสิบบาทจะพอกินอะไรน้อง
เดี๋ยวตอนเช้าหนูจะหุงข้าวกินข้าวที่ห้องนะ ตอนเที่ยงห่อข้าวไปแล้วไปซื้อแกงถุงที่หน้าปากซอย ตอนเย็นเดี๋ยวหนูจะซื้อแกงถุงเข้ามาให้เอง เราต้องช่วยกันประหยัดนะ
ได้ครับ
แต่หนูว่าแค่นี้มันยังไม่พอนะ ค่าแรงของเราสองคนยังไม่ถึงวันละพันเลย ไหนจะค่าเช่าบ้านไหนจะค่ารถ หนูว่าพี่ต้องหางานพิเศษทำแล้วแหละ
งานอะไรแต่ตอนนี้ยังทำงานไม่มีวันหยุดเลย
พี่ก็ไปขับไรเดอร์สิ แฟนเพื่อนหนูเขาไปทำวันหนึ่งได้เป็นพันเลยนะ
เดี๋ยวพี่จะไปสมัครดูนะ
น้ำหอมเอาไปสองกลิ่นเลย อืม ขาดอะไรอีกนะ รองพื้นไดฟูกุ มีกี่ซองเอาหมดเลย วันนี้มีเงิน เอาแบบหลอดด้วยดีกว่า
เอาออเดอร์มาสองครับผม
พี่มิทีน
น้ำเมียว
พี่มาส่งออเดอร์เหรอ
หนูเขาร้านนี้ด้วยเหรอ มีแต่ของแพงๆเลยนะ
หนูเห็นพี่ทำงานหนักตากแดดเยอะหนูก็เลยมาซื้อกันแดดให้พี่ เนี่ยกันแดดดีเซ่ไดฟุกุปรับผิวให้กระจ่างใสทาแล้วไม่วอกไม่ลอย
นี่เหรอ
ใช่แต่หนูเลือกแต่แบบซองนะ เราจะได้ประหยัดไง
หนูเป็นผู้หญิงที่พี่จะฝากชีวิตไว้กับหนูนะนะเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
จ้าพี่
เอ้าลูกค้าไม่เอาอะไรเหรอคะ
บ่มีของอยากได้สิไปเบิ่งร้านเจอิวดีกว่า
เอ้ามันเป็นร้านเจเอวตัวนี้
นางเจ๊อิ๋วชีวิตนี้แกจะแย่งทุกอย่างไปจากฉันเลยใช่ไหม แบงค์ทำไมร้านนางเจ๊อิ๋วลูกค้ามันเยอะทุกวันมันขายอะไร
นั่นสิเจ ผมเอาโค้งอายสองขวดนะครับเจอิว
ของผมลังหนึ่งนะครับ
ใจเย็นๆจ้า ตามคิวนะจ้า ได้ทุกคนจ้า
เอาให้แม่น้ำลังหนึ่งเด้ออีลา เอาขึ้นรถให้แม่เลย
จ้าแม่ แต๊กแต๊กเร็วๆขนของขึ้นรถให้ลูกค้า
ครับครับครับเจ๊อิ๋ว
แม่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 ถ้ากันมาซื้อหยังกระดอกกระเดียเถอะร้านเจ๊อิ๋วมีหยังดีเดี๋ยวนี้
นี่เด้มาซื้อยาท่าน่ะยางโค้งอาย
ฮะโค้งอายถ้าแล้วน้ำยางมันออกหลายบ่แม่
แมนก็ได้โค้งอายร้านเจ๊อิ๋วนี่ล่ะช่วยชีวิตช่วงเปิดเทอมเบิดเงินน้ำลูกหลาย ดีแต่น้ำยางมันไหลดีกระสันบ่รอดแท้
เฮ้ยเฮ้ยแบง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 มึงอยู่เอียงกับลูกค้าร้านเฮาวะ
ก็แค่ยางมาเบิ่งก็ซื้อบ่ได้บ่
ไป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 กลับไปเลยแม่งวันอยู่ร้านเจพ่อนตูนไป
ไอ้แจ๊คแกมาว่าอะไรลูกน้องฉัน แกนี่นิสัยไม่ดีเหมือนเจ๊แกเลยนะ
เอ้าเจ๊เจ้าร่วมเป็นแต่สั่งเถอะ
ใครที่ซื้อของร้านเจ๊อิ๋วน่ะระวังไว้นะ อย่าดีใจไปว่าได้ของถูก เพราะมันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้
ฮะของปลอม
นางเจ๊อิ๋วแกเตรียมตัวเจ๊งได้เลย ยางมัดผมพวกนี้สั่งมานานแล้วเหรอ
ก็ประมาณ สองสาม เดือนนี่แหละค่ะ
เหรอสองสามเดือนเองเหรอทำไมดูเก่าจัง นี่แถวนี้เก่าหมดเลย สีซีดหมดละ ลูกค้าคนไหนเขาจะมาซื้อ
มันก็ปกตินะคะ มันก็เป็นสีนี้นะคะ ลูกค้า
โอ้ยถ้าสีแบบนี้ปกติ ฉันไม่ซื้อหรอก เหมือนของมือสองเลย อันนี้ฉันเตือนเพราะหวังดีนะ ถ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่
เอิมมันดูเก่าจริงๆเหรอคะลูกค้า
ทั้งเก่าทั้งยาน เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันจะช่วย ขายให้ฉันอันละห้าบาท ฉันจะเหมาทั้งแผงเลย
ห้าบาท
โอ้ยห้าบาทก็ดีเท่าไหร่แล้ว ถ้าเป็นที่ร้านฉันนะ ไม่ขายหรอก เอามาแถมให้ลูกค้าให้หมดเลย
งั้นหนูขายให้พี่หมดนี่เลยค่ะอันละห้าบาท พี่จะเอาหมดเลยใช่ไหมคะ
อืม อย่างนั้นแหละค้าขายมันเป็นเรื่องธรรมดา
ใครหน้าโทรมแต่ขี้เกียจแต่งหน้า มาทางนี้เลยค่ะ เจอครีมขี้เกียจตัวนี้มีเวลานอนเพิ่มอีกตั้ง สิบ นาที มาเริ่ม บีบเนื้อครีมออกมาแล้วเกลี่ยให้ทั่ว นี่ดูสิ เกลี่ยง่ายเหมือนมันละลายไปกับผิวเลยอะแห้งไวไม่เหนอะไม่มัน ซึมเข้าผิวแล้ว ดูสิไม่ติดทิชชู่เลย ในวันที่รีบๆ ใช้เป็นบำรุงกันแดดและ tone up ปรับผิวให้ผ่องขึ้น นี่คือข้างที่ไม่ได้ทา และนี่คือข้างที่ทา ไม่ต้องลง cushion หรือรองพื้นใดๆอีก feel แบบว่าผิวดีขึ้นทันทีเลย ไม่หนาไม่โป๊ะ เบาสบาย จนลืมไปว่าทาครีมอยู่ เราว่านะ คนขี้เกียจแบบเราต้องมีครึ่งประเทศแน่นอน อย่ารอให้หมดก่อนเฮกเซ่ Tone Up Sunscreen กดด่วนในตะกร้า
อ่ะ
แบงค์รอบนี้ได้ยางกี่ถุง
สิบห้าถุงครับเจ๊
อ่ะ นี่ส่วนเจ๊อิ๋วยี่สิบถุงนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจ๊อิ๋วครับรอบนี้สวนเราได้ยี่สิบถุงครับ
สุดยอดมากจ้ะแต๊ก
ไอ้แบงค์สวนยางฉันเยอะกว่ายายเจ๊อิ๋วแต่ทำไมน้ำยางฉันจึงได้น้อยกว่ามันแกกรีดยางยังไงฮะไอ้แบงค์
ก็น้ำยางมันไม่ออกเจ๊ให้ผมทำไงเจ๊
ชาตินี้ฉันจะไม่มีวันชนะยายเจ๊อิ๋วเลยหรือไง
รอบนี้น้ำยางของเราออกดีมากเลยนะครับเจ๊
ก็เรามีของดีไงจ๊ะแต๊ก
ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าของดียายเจ๊อิ๋วมันคืออะไร
บ่ออกดีได้จังได้ของไอเจอิ๋วมหาโศกสยางหอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
ไอ้แบงค์ไอ้แต๊กมันเอาอะไรทาใส่ต้นยาง
แอบแอบเขียวจะนะ ลองยามฟ้าห้องหวนหวน
เจ๊ครับ
ยาทาหน้ายางของอายนี่เหรอเคล็ดลับน้ำยางไหลดีของยายเจ๊อิ๋ว
ใช่ครับเจ๊ผมเห็นไอ้แต๊กทาทุกต้นเลยเจ๊
ไอ้แบงค์รีบไปหาซื้อมาใช้เลย
ต้องไปซื้อที่ร้านเจ๊อิ๋วเท่านั้นนะเจ๊
ฮะ ไม่มีวันสลับไม่มีก็ไม่ต้องใช้ โอ้ย ของก็ขายไม่ดีน้ำยางก็ไหลน้อย จะทำยังไงดีเนี่ย
พร
อิ๋วมาทำไมร้านฉันไม่ต้อนรับคนอย่างเธอ
ฉันได้ยินมาว่าบ้านกับรถของเธอกำลังจะโดนยึด
เธอนี่สอดรู้เรื่องของฉันจริงๆเลยนะ
ของอายมาแล้วครับเจ๊อิ๋ว
เอาโขงอายไปใช้เถอะนะพรอย่างน้อยเธอก็เป็นเพื่อนรักของฉันฉันไม่อยากเห็นเพื่อนลำบาก
เจ๊ครับเจ๊เจ๊เจ๊ครับยางรอบนี้ได้ตั้งสามสิบถุงเลยได้เพิ่มมาตั้งครึ่งต่อครึ่งเลยครับเจ๊
แบงค์เราจะรอดแล้วนะแบงค์เราจะรอดแล้ว
ผมจะไม่ตกงานแล้วใช่ไหมครับเจ๊เย้
อิ๋ว
เอาพร
เออคือฉันจะมาขอบคุณเธอน่ะที่เธอช่วยฉัน
ไม่เป็นไรนะพรยังไงเราก็เป็นเพื่อนรักกัน
ฉันขอโทษนะที่คิดไม่ดีกับเธอมาตลอด
แต๊กวันนี้ปิดร้านให้เจ๊เร็วหน่อยนะเจ๊จะไปกินข้าวกับพรปรับความเข้าใจกันตามภาษาเพื่อนรัก